5 Vanguard ETF ที่ควรซื้อด้วยเงิน $1,000 และถือไว้ตลอดไป ประเด็นสำคัญกองทุน Vanguard S&P 500 ETF เป็นตัวเลือกหลักที่ยอดเยี่ยม ขณะที่ Value ETF ก็เป็นอีกทางเลือกที่มั่นคง กองทุน Vanguard Gold ETF และ Information Technology ETF เหมาะสำหรับนักลงทุนที่มองหาการเติบโต กองทุน Vanguard International High Dividend Yield ETF ควรพิจารณาเพื่อลงทุนในต่างประเทศ ทำไม Vanguard ETF จึงน่าสนใจ การลงทุนในกองทุน ETF เป็นวิธีที่ดีสำหรับนักลงทุนมือใหม่และมือเก่าในการเข้าถึงตลาดโดยรวม และ Vanguard เป็นหนึ่งในชื่อที่น่าเชื่อถือมากที่สุดในแวดวงนี้ เพราะขึ้นชื่อเรื่องต้นทุนต่ำและประวัติผลตอบแทนที่แข็งแกร่ง หากคุณมี $1,000 และอยากเริ่มต้นลงทุน Vanguard มี ETF หลากหลายที่ตอบโจทย์ได้ทุกสไตล์การลงทุน 1. Vanguard S&P 500 ETF หรือ VOO แนวคิดลงทุนในหุ้น 500 บริษัทใหญ่ในอเมริกา ผลตอบแทนเฉลี่ย 5 ปี 15.9% ต่อปี 10 ปี 12.8% ต่อปี จุดเด่นเป็นแกนหลักของพอร์ตลงทุน เหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มจากพื้นฐานแข็งแรง 2. Vanguard Gold ETF หรือ VUG แนวคิดลงทุนในหุ้นเติบโตขนาดใหญ่ของสหรัฐ ดัชนีอ้างอิง CRSP US Large Cap Growth Index ผลตอบแทนเฉลี่ย 5 ปี 17.1% ต่อปี 10 ปี 15.3% ต่อปี จุดเด่นหุ้นเติบโตมักให้ผลตอบแทนสูง เหมาะสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้ 3. Vanguard Information Technology ETF หรือ VGT แนวคิดลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีของสหรัฐ ดัชนีอ้างอิง MSCI US IMI Infotech 25/50 หุ้นเด่น Nvidia Microsoft Apple รวมกันเกือบ 45% ของกองทุน ผลตอบแทนเฉลี่ย 5 ปี 19.2% ต่อปี 10 ปี 19.8% ต่อปี คำแนะนำ ใช้เสริมพอร์ต ไม่ควรเป็นแกนหลัก เพราะเน้นหุ้นกลุ่มเดียวมากไป 4. Vanguard Mega Cap Value ETF หรือ MGV แนวคิดลงทุนในหุ้นคุณค่าขนาดใหญ่ กลุ่มหลักการเงินมากกว่า 25% Healthcare มากกว่า 16% หุ้นเด่น Berkshire Hathaway JP Morgan ExxonMobil United Health ผลตอบแทนเฉลี่ย 5 ปี 13.9% ต่อปี 10 ปี 10.3% ต่อปี จุดเด่น ดีสำหรับนักลงทุนที่มองว่าหุ้นคุณค่าจะกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง 5. Vanguard International High Dividend Yield ETF หรือ VYMI แนวคิดลงทุนในบริษัทนอกสหรัฐที่มีแนวโน้มปันผลสูง สัดส่วนพอร์ต หุ้นยุโรป 40% เอเชียแปซิฟิก 25% บวก ตลาดเกิดใหม่ 20% บวก ผลตอบแทนเฉลี่ย 5 ปี 14.7% ต่อปี ปีนี้ 2025 เพิ่มขึ้น 18% จุดเด่นกระจายความเสี่ยงไปยังต่างประเทศ เพิ่มโอกาสจากเศรษฐกิจโลก สรุปถ้าคุณมีเงิน 1,000 ดอลลาร์ และกำลังมองหาการลงทุนระยะยาวที่มั่นคง Vanguard ETF เหล่านี้คือจุดเริ่มต้นที่ดี ใช้ VOO เป็นแกนหลัก เสริมด้วย VUG หรือ VGT สำหรับการเติบโต เพิ่ม MGV เพื่อถ่วงดุลความเสี่ยง ปิดท้ายด้วย VYMI เพื่อกระจายไปต่างประเทศ นี่ก็คือ 5 Vanguard ETF ที่ควรซื้อด้วยเงิน 1,000 ดอลลาร์ และถือไว้ตลอดไป ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเทพลงทุนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ